เออเออ ถ่ายไปเลยพี่ ปล่อยเลย เดี๋ยวเมื่อยมือหน่อยนะ
วงดนตรีลูกทุ่งจามจุรีโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะขอเสียงปรบมือสักครั้งให้กับหมอเราได้ไหมคะ
ได้นะพี่ ได้นะ
สมเด็จพระเทพรัตน์คือฉัตรแก้ว ผู้ประเสริฐเลิศแล้วสง่าสี ปิ่นนคราอาองค์วงจักรี คือขติยะนารีแห่งแผ่นดิน ดนตรีการหวานไพเราะสนอล้ำเลิศลำนำคำร้องร้อยกรองศิลป์ พระกรุณาธิคุณล้นธรณิน ข้าแผ่นดินขอเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ เป็นบุญแผ่นดินไทยนี้ มีกุลสตรี เป็นสี แผ่นดิน สมเด็จพระเทพของไทยทั่วถิ่น เทวาฟ้า ดิน รู้สิ้นถึงน้ำพระทัย ความดี พระองค์เลิศล้ำการถ้อยคำเรียงรายจากใจ หนาวบ้า
โอเคได้
ง ร้อนบ้างหนทางไกลๆเยี่ยม
เมื่อยไหมเนี่ย
อันนี้ค้ำอยู่ไง
เยือนของ
ฮะ
รั้วมันค้ำอยู่แล้ว
ไทย
มันตั้งมันรั้วอยู่แล้ว
ห่วงใย ไปทั่วแผ่นดิน ศิลปะ วัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยพังอาจประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพ ศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็น แก้วใจไพร่ ฟ้า เป็นแก้วตา ข้า นายมั่นคง พระศกทั่วลา ศรัทธาสูงส่งเทิดทูนพระองค์ศรีราชวงศ์ จักรี ศิลปะ วัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยพังอาจประกาศให้โลกรู้ ศิลป์ อัจฉริยะ ทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพ ศิลปิน ทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็น แก้วใจไพร่ฟ้า เป็นแก้วตา ข้านายมั่นคง พระศกทั่วลา ศรัทธาสูงส่งเทิดทูนพระองค์ศรีราชวงศ์ จักรี
สวัสดีค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งจามจุรี โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา อำนวยการฝึกซ้อมโดย ท่านผู้อำนวยการดรพิมมาศรังสรรค์ประดิษฐ์ สำหรับบทเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระผู้ทรงปรีชาในด้านคีตวรรณศิลป์และการดนตรี อีกทั้งยังทรงเป็นร่มโพร่มไทรของเหล่าศิลปิน ทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทย ต้นฉบับขับร้องโดย คุณฝนธนสุนทร และผู้ที่ถ่ายทอดบทเพลงคือ นางสาววิภาดาสิกพันธ์ ในบทเพลงพระเทพของชาวไทย และนับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับบทเพลงอีกหนึ่งบทเพลงได้เลยค่ะ
พื้นเอ่ยพื้นนาทินอาศัย ข้าจำต้องจากไกลย้ายถิ่นฐาน เพราะลำบากยากแค้นและกันดาร มิอาจทนทรมานอีกต่อไป จะไม่มุ่งตั้งมั่นในการศึกษา เพื่อกลับมาพัฒนาถิ่นอาศัย จำใจจากไปเมืองกรุงถิ่นแสนไกล โอดวงใจโปรดอย่าห่วงนะน้องเอ๋ย
คิดถึงกันบ้างนะ คิดถึงกันบ้างนะ
เรื่องราวชุลมุนวุ่นวายได้เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อชายหนุ่มบ้านนาจำต้องลาจากพื้นนาเป็นที่รักไปศึกษาในบางกอก เพื่อต้องการจะนำความรู้ความสามารถมาพัฒนาบ้านเกิดของตนให้ดียิ่งขึ้น แต่ทว่าเขาจำต้องลาจากหญิงสาวผู้เป็นที่รักไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่เพราะความลำบากยากแค้นแสนกันดารจึงทำให้เขาไม่มีทางเลือก เพราะเขาคือผู้เดียวที่จะสามารถช่วยเหลือทุกคนได้ และหญิงสาวผู้เป็นที่รักก็เข้าใจ และยังให้กำลังใจชายหนุ่มผู้เป็นที่รัก ให้ตั้งใจร่ำเรียนและรีบกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตน สุดท้าย เธอขอเพียงคำสัญญาสั้นๆว่า คิดถึงกันบ้างเนอะ
พี่ก็จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางเนื้อพี่นะ ตั้งใจเรียนให้เก่งอย่าเป็นนักเลงกันนะพี่นะ อย่าให้แม่พี่คอยเกิดอย่าให้พ่อพี่คอยเกิดมัน ฝันเพ้อเพ้อว่าลูกมา นั่งนับนอนนับว่าลูกจะรับปริญญา เจอพวกครูปริญญา อย่าคบอย่าค้ามันเนอะพี่เนอะ พี่จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางเนอะพี่เนอะเจอสาวสาวขาวผ่องอย่ามีสำรองกันเนอะพี่เนอะอย่าเที่ยวใจลอยคอยเมื่อ อย่าแกล้งทำตีลูกเซอทำพลังทำเพลอจนลืมน้อง บ้านเหนือหน้าซึมกลัวพี่จะลืมไม่มองเจอแม่ครูผ่องน้องทอง ให้นึกถึงน้องบางเนื้อพี่เด้อ พี่จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางเนื้อพี่เนอะเจอสาวสาวขาวผ่องอย่ามีสำรองกันเนื้อพี่เนอะอย่าเที่ยวใจละคอยเมื่อ อย่าแกล้งทำตีลูกเซอทำพลังทำเพลอจนลืมน้อง บ้านเหนือหน้าซึมกลัวพี่จะลืมไม่มองเจอแม่ครูผ่องน้องทอง ให้นึกถึงน้องบางเนื้อแก่เนื้อ
ด้วยความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง
พี่บาง
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งจามจุรีโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยจังหวัดสงขลาขอขอบคุณอบจจังหวัดสงขลาที่ได้จัดงานอนุรักษ์มรดกไทยขึ้นมาในครั้งนี้ครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินการแข่งขันในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังที่คอยเป็นแรงเชียร์และแรงใจให้พวกเราตลอดมานะครับ
ขอขอบคุณดวงใจทุกดวงที่ร่วมอนุรักษ์ในบทเพลงลูกทุ่งซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทยทุกคนสำหรับวันนี้มรดกขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อัดอัดพ่ออยู่โรงเรียนเดี๋ยวไปเลยนะ นี่นอนนี่นะ มึงไม่เจอนะ กูไม่อัดว่าตัว มึงไม่ มึงไม่อัดนะ อะไรนะ มึงไม่อัดนะ อัดใคร บอกกูไม่อัดว่าหรอ อัดตา มึงไปหาหนัง ไปโอ้
เอาละครับนี่คือวงดนตรีลูกทุ่งจามจุรีนะครับโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะ
โอ้ สุดยอดนะครับนี่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราหลับตาฟังหรือไม่เงยขึ้นมามองภาพบนเวทีเราคงจะคิดว่าความสามารถแบบนี้เป็นความสามารถของคนที่เป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็มีสปิริตของความเป็นนักแสดงแล้วก็นักร้องสูงเลยทีเดียวนะครับด้านหลังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ผมเอาบรรยากาศมาเล่าให้ฟัง
เป็นไงคะคุณ
ข้างหลังนี่ทีมงานทุกคนนี่เป็นเยาวชนเป็นนักเรียนทั้งสิ้นนะครับเขาช่วยกันเตรียมงานกว่าจะออกมาแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทั้งความคิดสร้างสรรค์ทั้งพลังแรงกายและก็แรงใจทั้งคนเบื้องหน้าเบื้องหลังด้วยและแต่เป็นนักเรียนทั้งสิ้นเลยนะครับ
อ่า ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าผลคะแนนต้องขึ้นอยู่กับท่านคณะกรรมการแล้วล่ะค่ะว่าจะพินิจพิจารณานะคะสำหรับน้องๆจากโรงเรียนพอไหม
ก็เลย